เช้านี้ที่หลวงพระบางนะคะ ตี้ตื่นเช้ามากแล้วก็ตั้งใจที่จะไปตาดกวางสีเนาะแต่ว่าไอ้พวกการเดินทางเนี่ยมันชอบมีอุปสรรคอะไรก็ไม่รู้
ทำไมไปเที่ยวที่ไหนที่เป็นธรรมชาติฝนตกทุกรอบเลย
เนี่ยอย่างวันนี้ฝนตกคือจริงๆอ่ะตี้ตั้งใจจะออกตั้งแต่แบบเจ็ดโมงครึ่งไม่เกินแปดโมงเงี้ยนู่นสรุปสุดท้ายกว่าฝนจะเบากว่าจะทำเรื่องเช่ามอเตอร์ไซค์ปาไปสิบโมงเช้ารอฝนหยุดตกก็คงไม่ได้ไปอะค่ะ และน้ำตกตาดกวางสีเนี่ยนะคะเขาห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางไกลไปไหนอย่าลืมเติมน้ำมันรถให้เรียบร้อยนะคะ ใครจะแว้นมานะคะ อย่าลืมเลยนะว่าเราจะต้องขับฝั่งขวานะ ไม่ใช่ฝั่งซ้ายแบบบ้านเรานะ อันนี้อันตรายมากนะคะ จะต้องเตือนสติตัวเองตลอดเวลาด้วย ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึงกันละค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีน้ำตกนะคะ เขายังมีหมีให้ดูด้วยนะ แต่น้องเป็นไรไม่รู้อ่ะ นี่ตัวจริงปะเนี่ย นิ่งมากอ่ะดูดิ
ใช่เหรอ น่าจะเป็นรูปปั้นไหม
มีมีรั้วไฟฟ้าด้วย
ผ่านจุดน้องหมีเข้ามาก็จะเจอกับน้ำใสๆ สีแบบสวยๆ โคตรน่าเล่นเลยเนาะ จริงๆที่นี่อ่ะสวยทุกจุดเลยนะ แต่ว่าไอ้จุดที่พีคๆของตาดกวางสีอ่ะอยู่ตรงนี้ โอ้โห ดูดิ โคตรสวย คือเป็นน้ำตกเหมือนเซตมา เออ เหมือนภาพวาดอะ เดี๋ยวดูนะ จะหมุนกล้องไปทางไหนก็สวยอะ แนวตั้งก็สวย แนวนอนก็โคตรสวย เฮ้ยมันสวยไปหมดอะ คลิปเนี้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มาเหอะ อยากให้มาเห็น